ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แนะนำการสร้าง สามเหลี่ยมนะครับด้วยโปรแกรม Scratch นะครับไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่า Scratch ลงไปครับ จากนั้นก็มาที่ Scratch นะครับ mit edu ครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เมื่อได้แล้วนะครับอันนี้ ได้ลงทะเบียน ได้ sign in เข้า Scratch ไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่ Create ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลง sign in นะครับก็ให้ไป sign in ตรงนี้นะครับ ก็ไปคลิกที่ Create ครับ ได้แล้วนะครับ ก็มาตรง Untitled ครับ ตั้งชื่อว่า สร้างรูปนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ วรรคนิดหนึ่งครับ ครับ เมื่อได้แล้วนะครับก็สไปซ์ให้เป็น หนึ่งร้อยนะครับไซส์หนึ่งร้อยก็ มาที่ extension นะครับก็คือ เอาส่วนเพิ่มขยายนะครับ บล็อกปากกานะครับมาที่ erase all ครับ คลิก pen down ครับ จากนั้นกำหนดขนาดนะครับ set pen size นะครับให้เป็น สาม ครับเมื่อได้แล้วนะครับก็ที่มาที่ motion ก็คือการเคลื่อนที่นะครับมาที่ move นะครับตั้งค่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจากนั้น turn left คือเลี้ยวซ้ายนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ เมื่อได้แล้วนะครับก็มาที่ control ครับ box control ให้ move นะครับไป repeat นะครับ ให้ไปสามครั้งนะครับเพราะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อการไปนะครับไป ให้ไปอย่างมีสเต็ปนะครับก็คือไปทีละหนึ่งวินะครับ เมื่อได้แล้วก็เอาไป นะครับเดี๋ยวอีก นะครับ ตอนไปนะครับก็ไปที่ นะครับกำหนดตำแหน่งนะครับให้แมวมาที่อยู่ x ลบแปดสิบ y ลบแปดสิบนะครับจากนั้นก็มาที่ point in direction ก็คือเดินไป ตั้งฉาก เก้าสิบ องศาไปครับ เมื่อไปแล้วนะครับตอนมานะครับตอนมาที่ สีม่วงครับลุกนะครับให้โชว์ ครับ โชว์ sprite เมื่อ อ ทำการ รันโปรแกรมเสร็จนะครับให้ sprite หายนะครับคือซ่อนตัวนะครับ จากนั้นไปที่ Event when ธงเขียวคลิกนะครับมาที่ ธงเขียวตัวนี้นะครับ ก็ลองรันโปรแกรมดูครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งครับเส้นจะหายครับจะเคลียร์ครับ ครับจากนั้นก็ให้ save project ครับมาที่เมนูไฟล์ Save Now ครับ เมื่อ save แล้วนะครับ ก็ไปที่แชร์ครับ ไปที่แชร์ ตรงนี้นะครับ Note and Credit ก็คือให้ใส่ชื่อชั้นเลขที่จากนั้นก็ Copy link ครับคัดลอกลิงก์ เอาไปวางไว้ใน Classroom นะครับงานที่ได้มอบหมายไว้สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอการสร้างรูปสามเหลี่ยมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ